สำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคมเดือนส่งท้ายปลายปีนี้ สิ่งที่ถือว่าจะโดดเด่นสำหรับคุณก็ยังเป็นดาวเสาร์ค่ะดาวประจำตัวที่กลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบปกติเอาล่ะอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นก็จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะจะมีการขยับเคลื่อนตัวไปข้างหน้าธันวาคมนี้นะคะคุณก็ลองเซตโกตั้งเป้าหมายรอเนาะว่าปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณอยากจะพบกับความสำเร็จในเรื่องไหนแล้วก็จงทุ่มเทลงมือทำเอาล่ะค่ะชาวมังกรคะทุกๆความสำเร็จที่คุณคาดหวังนั้นก็เรียกว่าจะค่อยๆทยอยเข้าหาคุณทีละเรื่องทีละอย่างชาวมังกรอาจจะเป็นคนที่เดินช้ากว่าคนอื่นก็จริงแต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจได้อย่างแน่นอนเอาล่ะธันวาคมนี้หลายอย่างมันก็อาจจะยังดูผันผวนอยู่บ้างจะมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีเข้ามาผสมปนเปกันคุณก็อย่าได้ไปคิดมากคิดเยอะนะคะปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้แม่หมอมองว่าจะเป็นปีที่ดีมากๆของคุณอะไรที่ผิดพลาดอะไรที่มันบั่นทอนหัวใจก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีนี้นะคะแล้วก็ไปตั้งหลักเริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้าแบบชิลๆสบายๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ช่องเลขมงคลอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะชาวมังกรทั้งหลายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ อันดับแรกแม่หมอก็อยากจะให้คุณปล่อยใจให้สบายๆเนาะอย่าไปคิดมากคิดเยอะ และยิ่งใครเนาะที่ได้หยุดยาวในช่วงสิ้นปีปลายปี ก็ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานั้นกันอย่างเต็มที่นะคะหาความสุขใส่ตัวแล้วค่อยมาตั้งหลักตั้งต้นในช่วงปีหน้าจะดีกว่า เพราะถ้าคุณจะมาคิดมาทำอะไรในช่วงนี้ แม่หมอมองว่ามันจะยากและมันจะไม่ทันการนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในวันที่แม่หมอได้ลงคลิปนี้ไปเนาะจนถึงกลางเดือนธันวาคม ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชะตาชีวิตของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนื่องเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะก็ยังโคจรเข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดีเนาะก็ส่งผลให้คุณมักจะดวงดีมีโชคอยู่เสมอ สัมพันธ์กับดาวพระราหูค่ะที่โคจรโยกหลังดาวพระเกตในตำแหน่งพันธุ ตรงนี้ก็แม่หมอจะเน้นย้ำสักนิดนะคะว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาในบ้านจะยังปกป้องคุ้มครองให้โชคให้ลาภให้เงินแบบฟลุกๆค่ะ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดเงินทองไม่คล่องมือ ช่วงนี้ไปทำความสะอาดหิ้งพระศาลพระภูมิรูปภาพอัฐิบรรพบุรุษแล้วก็อธิษฐานบอกท่านนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีภาระการงานของเราอาจจะมีมากมีเยอะจนตัวเราก็ลืมนึกถึงท่าน แต่ว่าท่านไม่เคยลืมคุณ และอันนี้เป็นทริคจากแม่หมอนะคะว่าเอาลอตเตอรี่ที่เราซื้อนะคะไปโชว์ให้ดูต่อหน้ารูปภาพ แล้วขอให้ถูกรางวัล แม่หมอเป็นคนหนึ่งค่ะที่มักจะได้โชคจากทริคนี้นะคะ พอได้เงินได้โชคมา เราก็ค่อยไปทำบุญให้ท่านอีกทีนะคะนอกจากนี้เนาะดาวพระเกตุนั้นก็ยังจะช่วยดลบันดาลให้บางครั้งค่ะสิ่งที่เราคิดว่าไม่อาจจะช่วยเหลือเราได้ก็จะสามารถช่วยเราได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนในครอบครัวญาติพี่น้องจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะ บางคนไปปัดกวาดทำความสะอาดที่บ้านก็จะไปเจออ่ามรดกเก่าๆ เจอทรัพย์สินมีค่าเก่าๆ เจอเงินที่เคยลืมไปก็ได้ในวันที่ หก ธันวาคมค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ดาวอังคารก็เป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งนะคะ เมื่อเข้าไปเป็นวินาศนั้นก็แปลว่าชาวมังกรจะเริ่มเข้าสู่โหมดสโลไลฟ์ เรียกว่าจะชิลกับชีวิตมากขึ้น ความขยันขันแข็งก็เริ่มจะมีน้อยลงไปถ้าหากคุณรู้สึกว่านะคะในช่วงธันวาคมนี้คุณรู้สึกขี้เกียจไม่กระตือรือร้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะดาวอังคารเดิมนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย เมื่อโคจรเป็นวินาศก็หมายถึงชาวมังกร มีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากแดนไกลจากช่องทางออนไลน์เลขบ้านเลขรถอาจจะเป็นเลขนำโชคของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ จากนั้นนะคะในวันที่ เจ็ด ธันวาคมดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก จะไปโคจรร่วมกับดาวคู่ธาตุคือดาวศุกร์นั่นก็แปลว่าตั้งแต่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คำพูดคำจาจะพารวยนะคะ จะก่อให้เกิดลาภผล ใครที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้าหาอย่างคับคั่ง และก็เป็นจังหวะที่เหมาะกับการปิดการขายปิดดีลปิดจ็อบ หรือการสัมภาษณ์งานค่ะสิบหก ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ก็ส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะหรือว่าในช่วงปลายเดือนธันวา ชาวมังกรมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลเข้ามานะคะ คุณอาจจะได้ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ หรือบางคนนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปทำบุญไปปฏิบัติธรรม แต่ข้อควรระวังก็มีนะคะ ใครที่จะต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงนี้แม่หมอขอแบ่งออกเป็น สาม ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือ อ่า มีโอกาสที่คุณจะได้หยุดพักหยุดยาวนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยกับการทำงานนะคะ เพราะว่าดาวการงานเป็นวินาศ แต่มุมที่สองนะคะ ในหลายคนที่โชคร้าย คุณจะต้องระวังนะคะ ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะตกงานว่างงานกันแบบไม่รู้ตัวประเด็นที่สามก็คือใครที่ไม่ได้หยุดนะคะ จะต้องอดทนทำมาหากินในช่วงสิ้นปี เมื่อดาวการงานของคุณโคจรเป็นมหาจักรก็แปลว่า งานจะเยอะงานจะหนักนะคะ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะได้เงินได้ความสำเร็จเป็นรางวัลตอบแทนนะคะ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ในราศีมิถุนอีกครั้ง สำหรับในช่วงนี้เรียกว่าชาวมังกรเองนะจะต้องระวังกันให้ดี ช่วงนี้เรียกว่าถ้ามีคนรู้จักมีเพื่อนเก่าทักมาหา ก็อาจจะเข้ามาขอหยิบยืมเงินขอความช่วยเหลือ หรือก็อาจจะนำพาความยุ่งยากลำบากใจ หรือว่าความเดือดร้อนมาให้เกิดกับคุณได้นะคะ ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ จะยังโคจรเป็นลาภเป็นผลไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ตรงนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีแนวโน้มเนาะที่การงานยังราบรื่น ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน และช่วงที่ถือว่าธุรกิจการค้าการงานของคุณจะรุ่งเรืองสำเร็จมากๆนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เหมาะกับการเจรจาต่อรองการเซ็นสัญญาหรือว่าการสัมภาษณ์งานเนื่องเพราะว่าดาวศุกร์จะได้แรงหนุนจากดาวพุธนะคะ ทำให้ภาระการงานจะสำเร็จดีนะคะ คนค้าคนขายคนทำธุรกิจ กิจการก็จะรุ่งเรืองนะคะ จะมีกำไรสูงนะคะ เรียกว่าจะมีทั้งลูกค้าเก่ากลับมาอุดหนุน แถมยังจะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยหลัง ยี่สิบสอง ธันวาคมไปแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าดาวการงานจะโคจรเป็นวินาศ ก็เรียกว่าจะเป็นจุดที่คุณจะเข้าสู่โหมด slow life นะคะ ในหลายคนนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ได้เตรียมตัววางแผน วันหยุดยาวนะคะ วางแผนเดินทางกลับบ้าน หรือการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณนั้นจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเหมือนก่อนหน้านี้แต่ใครนะคะที่จะต้องทำงานต้องค้าขายในช่วงปลายปี ตรงนี้คุณจะต้องทำใจนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณจะโคจรเสวยมาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง นั่นก็แปลว่าช่วงปลายปีนี้เนาะชาวมังกร คุณจะต้องยุ่งจะต้องวุ่นวายนะคะ จะต้องเหนื่อยกับภาระการงานแต่ว่าปลายทางก็คือการเจริญเติบโตและก็ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะจะยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ไปจนถึง หก ธันวาคม นั่นก็แปลว่าในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคม ชาวมังกรก็ยังเป็นลัคนาราศีที่จะจัดเต็มนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ เรียกว่าคุณมีเกณฑ์จะถูกหวยถูกรางวัล หรือจะได้ลาภผลจากบ้านจากครอบครัวนะคะหลัง หก ธันวาคมไปแล้วค่ะ ดาวอังคารจะโคจรเป็นวินาศ ก็ยังเกื้อหนุนให้คุณนะคะ จะมีโชคดีจากช่องทางออนไลน์ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนแบบลับๆก็ได้ อย่างไรก็ตามนะ ชาวมังกรอย่าลืมว่าในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จนั้น จะมีดาวศุกร์เคลื่อนตัวไปจนถึงปลายเดือนเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ความโชคดีของชาวมังกรอีกอย่างก็คือการเงินของคุณจะมาจากการทำงานจากธุรกิจจากการค้าขาย หลายคนนะคะ ก็จะได้รับทรัพย์รับเงินมาแบบง่ายๆนะคะ หรือมีโอกาสจะได้ของขวัญของสวยงามที่ถูกใจ หลัง เจ็ด ธันวาคมนะคะ ก็จะมีดาวพุธย้ายมาเป็นอาศีติธาตุในราศีพิจิก ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำนะคะ ว่าปากจะพารวย วาจาจะเหนี่ยวทรัพย์นะคะ ถือว่าการพูดการเจรจาของคุณจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นและแม้กระทั่งศัตรูนะคะ คนที่ทำตัวไม่ดีกับคุณนะคะ ในช่วงนั้นก็จะกลับมาทำตัวเป็นมิตรกับคุณแบบเหลือเชื่อนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ เมื่อดาวพฤหัสถอยหลังในตำแหน่งคู่ครองนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้ความรักของชาวมังกรจะเป็นไปในรูปแบบของการคิดถึงเรื่องในอดีตค่ะเช่นบางคนก็จะคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือจะแปลว่ามีเกณฑ์ที่ชาวมังกรอาจจะได้ไปพบเจอกับคนที่เคยเลิกรากันไปในอดีตหรือว่าจบกันไปแล้ว คนเหล่านั้นก็อาจจะหมุนวนเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็นับว่ามีโอกาสจะได้เดินทางกลับไปในที่ที่เคยไปมาด้วยกันในอดีตค่ะต้องบอกก่อนเนาะว่าสถานการณ์ความรักของชาวมังกรในช่วงนี้จะดูทรงๆตัวนะคะ เดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงเดือนนี้ก็จะคล้ายๆกับเดือนที่ผ่านมา เพียงแต่มันมีโอกาสที่คุณจะได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ ก็จะทำให้ชีวิตรู้สึกมีอะไรเข้ามาให้คุณรู้สึกไม่เบื่อจนเกินไปนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ และก็จะมีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนพันธุตั้งรับรออยู่ นั่นก็แปลว่าชาวมังกรจะต้องระวังภัยที่มาจากความร้อน ระวังในเรื่องของระบบไฟฟ้ากันให้ดี ถ้าหากคุณไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ ในช่วงปีใหม่อาจจะต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะคะ ล็อกประตูให้แน่นหนาเพราะว่าโจรอาจจะขึ้นบ้านก็ได้ ที่สำคัญนะคะ ก็จะต้องปิดระบบไฟฟ้าหรือว่าปิดแก๊สให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางกันด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่จะต้องเดินทางขับรถ ก็อาจจะมีเรื่องของระบบไฟฟ้า ความร้อนหม้อน้ำของเครื่องยนต์ ที่อาจจะเกิดปัญหาระหว่างการเดินทางก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ในวันที่รู้สึกว่าอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีทะเลาะกับแฟนจะได้แก่วันที่ หก เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ และก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่อัศวินถือดาบ แปดเหรียญ และ สิบถ้วย เอาละค่ะชาวมังกรทั้งหลายสำหรับไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ของคุณนะคะ ก็ เปิดตัวมาด้วยไพ่อัศวินถือดาบค่ะดังนั้นก็แปลว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้ จะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องต่อสู้บุกตะลุยฝ่าฟันไป ยิ่งในช่วงปลายเดือนธันวาคมก็ปรากฏว่าจะมีดาวหลายดวงไปชุมนุมกันในภพวินาศนะคะ นั่นก็แปลว่าบางคนนั้นอาจจะต้องไปเจอกับเรื่องที่มันหนักหนาเนาะ อาจจะต้องเจอกับงานที่ยากและเหนื่อย บางท่านก็หมายถึงการที่คุณจะต้องเดินทางไกล แล้วระหว่างทางมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามอัศวินดาบก็เป็นไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค ยอมเหนื่อยวันนี้ก็เพื่อสิ่งดีๆในอนาคต ดังนั้นก็ขอให้มุ่งมั่นอดทนทำไป แล้วมันจะเกิดผลดีกับคุณนะคะ ส่วนไพ่แปดเหรียญไพ่ใบกลางนั้นเนาะ ถ้าเราถามในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าเป็นช่วงที่การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวมังกรจะได้เงินจากความรู้จากความสามารถจากสิ่งที่ลงแรงลงทุนช่วงนี้ยังเป็นโอกาสที่คุณหากหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นรายได้อยู่เสมอ จากหน้าไพ่ก็ค่อนข้างบ่งบอกนะคะว่าการเงินในเดือนนี้จะยังไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลจนเกินไป ปิดท้ายด้วยไพ่สิบถ้วยนะคะ ที่หมายถึงบรรยากาศแห่งความสุขใจภายในบ้านภายในครอบครัว และด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตุที่เคลื่อนตัวในพันธุนั้นแม่หมอก็ยังมองว่าชาวมังกรนะคะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากบ้านจากรถจากคนในครอบครัว หรือว่าหลายคนก็เรียกว่าคุณจะได้กลับไปเติมพลังงานพลังใจที่บ้าน ได้ไปพบเจอกับบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่ก่อนที่คุณจะได้กลับมาตั้งหลักตั้งต้น สร้างรากฐานใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอาล่ะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะจัดทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วค่ะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะคะ แม่หมอขอให้ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้มีความสุขความสมหวัง ได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ